สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และ FC ทุกคนเลยนะครับผมวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า <laughs> ตอนนี้บรรยากาศสวยมากเขาบอกว่าบรรยากาศสวยมาก สวยจริงๆตั้งแต่ตอนเช้ามันจะสวยกว่านี้ รู้ไหมจะอยู่ที่ไหนรู้ไหมรู้ไหมรู้ไหมอยากรู้หรือเปล่าอยากรู้หรือเปล่าอยู่ที่ไหนอยากรู้ไหมว่าตาปูอยู่ที่ไหนอยากรู้ไหมอยากรู้ไหม <laughs> อยู่โรงพยาบาล <laughs> อยู่โรงพยาบาลสมเด็จ อยู่โรงพยาบาลสมเด็จศรีราชาพอดีพาพี่สาวครับพี่สาวก็ชวนมาโรงพยาบาลสมเด็จนะศรีราชาพี่แฟนของพี่สาวพี่แหม่มก็ไม่สบายก็เลยพามาโรงพยาบาลตื่นตั้งแต่ตี 5น่ะ6 โมงเช้าแอกกีตามางงเงียงงเงียกีตามนางไม่อยากจะเหมพี่น้องเอ้ยอยากจะหลับต่ออยากจะนอนต่อพอดี ตกลงรับปากพี่สาวเขาแล้วก็เราต้องมาอย่างเงี้ย บรรยากาศสวยมากเลยสวยไหมเปล่า สวยไหมเปล่า <laughs> ต้องใส่เมสนะครับนะต้องใส่เมส ต้องใส่เมสตลอดเลยอันนี้เมสเนี่ยอันไม้นะครับเพิ่งซื้อมาต้องใส่ตลอดเลยนะพอไปไหนก็ไม่ได้ก็ไม่พอต่อไม่ใส่เมสก็หลายมันมุมมันมากเลยนะ ไล่มันมุมมันมามันกามันไก่เข้าใจไหมนี่ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จนะศรีราชาครับ มันตีมันนี้มาอยู่ข้างมาอยู่ติดทะเลบรรยากาศสวยมากสวยจริงๆ อยากให้ทุกคนมานะครับมาเที่ยวได้นะด้านหลังเพราะด้านหลังโรงพยาบาลสมเด็จเนี่ยมันติดกับทะเลโรงพยาบาลสมเด็จ ศรีราชา อะไรก็เรียกโรงพยาบาลอะไรชื่อเต็มๆอะไรนะ โรงพยาบาลสมเด็จอะไรนะ <laughs> จำชื่อไม่ได้จำชื่อได้แต่โรงพยาบาลสมเด็จสมเด็จ <laughs> เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของจองตาปู Channel นะครับนางพยาบาลอยู่เต็มเลย <laughs> ถามว่าอายเหรอไม่อายจ้ะ <laughs> นางพยาบาลบุรุษพยาบาล พวกแพทย์อะไรเงี้ยรถเต็มไปหมดเลยอะไรตอนเช้าใช่ไหมนี่มันถ่ายทำอยู่ข้างหลังเสียงดังเวอร์เวอร์อลังการเชิดเลิศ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 ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำแอกขี้ตามมาตอนเช้าแหม เข้าใจไหมแต่ ตกลงรับปากพี่เขาแล้วไงต้องมาก็ต้องมาอะไรเงี้ยต้องมาได้ค่าน้ำมันรถ <laughs> ก็เลยต้องมารถเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวจะให้ชมบริเวณรอบๆโรงพยาบาลนะครับจะทำตาปูไปเลยนะครับทุกคนจ๋า ตอนนี้เราอยู่โรงพยาบาลสมเด็จนะจ๊ะใครอยากจะมาเที่ยวโรงพยาบาลก็มาได้นะจ๊ะเราไม่ว่ากันเอาที่ทุกคนสบายใจนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวเราไป ชมบริเวณโรงพยาบาลกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าสวยมากเลยนะสวยๆด้านหลังสวยมากเลยทะเลสวยมากเลย